อ๋อค่ะเมื่อสูงค่ะเมื่อสูงพี่น้องเขากูก็กูตีกูเรียนค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าในวิดีโอตัวในค่ะเนาะเตมาสอนดิกได้เหมือนเก่าค่ะเนาะสอนปานลายค่ะอ่าเมื่อเร็วอย่าก็อย่าไปลืมอ่าก่อนได้เข้าสอนคันอย่าอย่าไปลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันเข้าไปค่ะเนาะอ๋อค่ะเมื่อเร็วถึงตัวแพทย์เสียงขาดค่ะการสอนค่ะเนาะการสอนไม่อักในค่ะเนาะอาอาปอดกับแพทย์อักในค่ะเนาะอ่าสิบปที่เขาโคค่ะญาอาปอดกาแพทย์ยากญาอาปอดกาแพยากยากญาอาปอดกาแพจำยากญาอาปอดกาแพจำนายากญาอาปอดกาแพจำได้ยากญาอาปอดกาแพในขึ้นยาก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 ข้อเจ็ดตาอาปอดกาแพตากตาอาปอดกาแพยากตากตาอาปอดกาแพจำตากตาอาปอดกาแพจำนาตากตาอาปอดกาแพจำเตตากตาอาปอดกาแพได้ขึ้นตาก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 ข้อแปดทาอาปอดกาแพทากทาอาปอดกาแพยักทากทาอาปอดกาแพจำทากทาอาปอดกาแพจำนาทากทาอาปอดกาแพจำตาทากทาอาปอดกาแพได้ขึ้นทาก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 ข้อเก้านาอาปอดกาแพนักนาอาปอดกาแพยักหนักนาอาปอดกาแพจำนักนาอาปอดกาแพจำนานักนาอาปอดกาแพจำเตนักนาอาปอดกาแพได้ขึ้นนักนักหนักหนักนักนักหนักข้อสิบปาปอดกาแพปากปาปอดกาแพยักปากปาปอดกาแพจำปากปาปอดกาแพจำนาปากปาปอดกาแพจำเตปากปาปอดกาแพได้ขึ้นปาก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 หอคาเอาเงาในกำคานอยาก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 ข้อเจ็ดตาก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 ข้อแปดทักถากถากทักทักถากข้อเก้านักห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 นักข้อสิบปาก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 หอขาขอแทงกำคานอยักยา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 กข้อเจ็ดตาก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 ข้อแปดทักถากถากทัก ထၢၵ်ႉ ထၢၵ်ႇ။ ၶေႃႈ ၵဝ်ႈ ၼၢၵ် ၼၢၵ်ႇ ၼၢၵ်ႈ ၼၢၵ်း ၼၢၵ်ႉ ၼၢၵ်ႊ။ ၶေႃႈ သိပ်း ပၢၵ် ပၢၵ်ႇ ပၢၵ်ႈ ပၢၵ်း ပၢၵ်ႉ ပၢၵ်ႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်း ၵူတ်းသျႄးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢႃႇ ယႃႇပေလိုမ်း ၶဝ်ႈမႃးသွၼ်ၸွမ်းၵၼ် ဝၼ်းၼိတ်ႉဝၼ်းဢွတ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းလီႁပ်ႉတွၼ်ႈၶႃႈ။ ဢႃႇ ၵေႃႈလႆႈၶႃႈ လႆႈပပ်ႉလိၵ်ႈတႆးၼႆႉၵေႃႈ တွင်ႈတၵ်ႉမႃးထၢမ်ၵၼ်လႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈမီးပၼ်ယူႇၶႃႈ။ ႁႂ်ႈၸွႆႈၵႃႈသူင်ႇလႄႈ ၵႃႈထၢႆႇပပ်ႉမိတ်ႈဢွတ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းလီႁပ်ႉတွၼ်ႈၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။